สวนอภิธารินสวัสดีจ้า มื้อนี้กะมาเบิ่งคุณลุงดีรดน้ำฟักทอง เป็นฟักทองทองอำไพ426นะคะ เราปลูกแบบปลอดสารพิษค่ะ ฟักทองจะลูกใหญ่ๆ ผิวคางคกเนื้อแน่นมันนะคะ หวานมัน เราปลูกได้อยู่ที่ 8-12 กิโลกรัมค่ะ ใกล้ได้เก็บลูกฟักทองหรือยังคะ
น่าจะเกินเดือนหนึ่งครับทยอย
ประมาณปีหน้านู่นเลย
เก็บ ปีหน้า
ลูกโตหรือยังเนาะเราไปดูกันดีกว่า แล้วเราต้องใช้ใบกล้วยคลุมไว้ด้วยนะคะ โดนแดดแรงมากเกินไปก็ไม่ดี นี่ใหญ่มาก เทียบกับฝ่ามือเลย ใหญ่กว่ามือเยอะมาก ลูกนี้ก็ใหญ่มากเลยจ้า ต้องเอาไม้รองด้วยนะคะ ไม่ให้ลูกติดดิน ใหญ่มาก ใหญ่มาก สวยงามมากเลย คลุมไว้ด้วยนะคะ โดนแดดแรงไม่ดี ส่วนนี้เราปลูกแซมกับต้นกล้วยนะคะ เป็นกล้วยน้ำว้าปากช่อง 50 นะคะ ส่วนต้นที่โตฝั่งนู้นเป็นกล้วยไข่นะคะ ปลูกแซมๆกันให้ร่มเงากัน